วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ วันนี้ตอนนี้เนี่ยพี่เออยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพของกทมนะคะ ตรงวัดธรรมนะคะ วัดธรรมมงคลเนี่ยก็คือวันนี้มาดูนะคะว่า รอบนี้นะคะ ศูนย์ฝึกอาชีพเนี่ยของวัดธรรมเขามีหลักสูตรอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ได้ไปถ่ายคร่าวๆกับทุกคนแล้ว เพราะว่ามีหลายน้องๆอะค่ะ วันนั้นเนี่ยพี่เอมาเป็นแบบในการนวดฝ่าเท้านะคะ ซึ่งตอนนี้ห้องนวดของเราเนี่ยเขากำลังสอบอยู่นะ เดี๋ยวพี่เอเนี่ยจะไปเป็นแบบนวดให้นะคะ นี่คือห้องนวดฝ่าเท้าตอนนี้เขาปิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาเตรียมตัวจะนวดกันนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอรอคิวนะคะ รอคิวนวดอยู่ แล้วก็นี่ตอนนี้พี่เออยู่ที่ชั้น4นะ ชั้น4เนี่ยก็จะมีส่วนของนี่ค่ะ ห้องเรียนห้องไฟฟ้า ห้องนวด แล้วก็ห้องตรงนี้คือห้องตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ นี่ห้องตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็ห้องทางด้านนู้นเป็นห้อง pattern ค่ะ สุดนู้นเป็นห้อง pattern อันนี้ห้องตัดเย็บ แล้วก็ระหว่างตรงกลางตรงห้องตรงนี้ค่ะ ห้องตรงนี้จะเป็นห้องนวดนะคะ แต่เป็นนวดตัวนะ แล้วก็ในแต่ละชั้นเนี่ย เดี๋ยวพี่เอมีคลิปให้กับทุกคนด้วยนะคะ มีอะไรบ้างคะ
มีปังชานม ปังเกลือ แล้วก็บราวนี่ แล้วก็เค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมค่ะ
ว้าว
อุ้ยบราวนี่อันหนึ่ง
นี่
อันหนึ่งกินเลย
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อันนี้เค้กกล้วยหอม อันนี้อะไรคะ
ไม่ อันนี้บราวนี่
บราวนี่
อันเดียวก็ไม่เหลือ
อันนี้เค้กกล้วยหอม อันนี้บราวนี่
ได้เท่าไหร่ออเดอร์เท่าไหร่
อันนี้บราวนี่แล้วนี่อะไรคะ
บราวนี่เหมือน
บราวนี่เหมือนกัน
แต่ว่าคนละหน้า
อ๋อ
เค้กเดี๋ยวให้มันนะเค้กกล้วยหอมได้กี่ชิ้น
วันนี้มาที่ศูนย์ฝึกอาชีพนะคะ คุณครูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมนูอะไรนะคะ ไดฟูกุ
หน้าตาเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้นะคะ ขนมกล่องละ20ค่ะ ลูกศิษย์ก็ถามมาว่ารอบนี้เขาสอนอะไรกันบ้างก็เลยจะทำคลิปลง YouTube ให้อาจารย์นะคะ ค่ะ รอบนี้จะสอนอะไรคะ อาจารย์หมู
สอน
เนี่ยครับสอนทุกอย่างดูถ่ายผลิตภัณฑ์
โอเค นี่คืออาจารย์หมูสอนผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ทุกคนสร้างอาชีพกับศูนย์ฝึกวิชาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพของกทมนะคะ
อันนี้เขาขายอาหาร
อ๋อ นี่ขายอาหาร
ต้องรอเขาทำเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไปดู เอ้ยอาจารย์แล้ว
เขาทำกาแฟ ว้าว mix berry แก้วละ10 บาทเท่านั้นเองค่ะ เลิศมากค่ะ
ที่นี่ที่เดียวค่ะ
เบอร์รี่แก้วละ10 บาทเท่านั้น อร่อยมาก 10 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน mix berry วิชากระเป๋าญี่ปุ่น นี่ นี่ วิชามัดเชือกค่ะ
หัวหน้าอยู่ไหมคะวันนี้ อ๋อ พี่บอกว่า
อันนี้วิชาดอกไม้ อ๋อ อันนี้ดินปั้น
เนี่ยปั้นเป็นต้นไม้อย่างเงี้ยเลยแต่ไม่รู้ของพี่แตนแล้ว
ทำออเดอร์เขาสั่งแบบเป็นดอกไม้แบบ
ว้าว อันนี้วิชาดินปั้นญี่ปุ่นนะคะ ว้าว นี่
มอนสเตล่า
ว้าว นี่วิชาดินปั้นญี่ปุ่นค่ะ
ทานวันนี้ไหมหรือว่าเอานั้นคืนไปเลยเปล่าเอานี่ใส่ก่อน แล้วก็กด
เอาดี
มาเรียนอยากมาเรียนแบบอยากมาเรียนอาชีพ
อันนี้ห้องเรียนตัดผมนะคะ นี่ ว้าว อันนี้ห้องเรียนเสริมสวย ห้องตัดผมค่ะ อ้าว อันนี้ดินปั้นนะคะ สวยมาก อ๋อ นี้ห้องช่างซ่อมวิทยุโทรทัศน์ จริงเหรอคะ นี่เรียนซ่อมกันอย่างนี้เลย นี่ห้องอุปกรณ์ซ่อมทีวีกันอย่างนี้นะคะ นี่สำหรับคนเรียนซ่อมนะคะ นี่ ห้องอยู่ข้างในนะคะ ว้าว อันนี้ห้องดอกไม้
ห้องดอกไม้มีสองฝั่งค่ะ
เอาละคะแล้วห้องนี้ห้องเล็บเหรอคะ ว้าว อ๋อ ห้องนี้ทำเล็บ เรียนทำเล็บ เพ้นเล็บ การสอนทำดอกไม้สดอยู่นะคะ
ออนไลน์ถ่ายรูปอะไรนะมันเรียนที่นี่ป่ะคะ
ห้อง pattern ตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีห้องนวดไทย มีห้องนวดไทยค่ะ นี่ อันนี้ห้องตัดเย็บ อันนี้ห้องตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ อันนี้เรียนช่างไฟอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะหากใครก็ตามรู้สึกว่าตัวเองอะอยากมีอาชีพอยากมีรายได้เพิ่มนะคะศูนย์ฝึกอาชีพของกทมนะคะจะมีการเรียนนะคะทั้งหมดเนี่ย11แห่งฟรีนะคะ10ถึง11แห่งเนี่ยฟรีพี่เอจะเนี่ยรูปนี้เลยนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครดูว่าบ้านเราที่อยู่ในกรุงเทพนะคะใกล้สถานที่ไหนก็ติดต่อไปในเฟซบุ๊กของศูนย์ฝึกวิชาชีพนั้นได้เลยค่ะ อย่างพี่เอเนี่ยอยู่สุขุมวิท 77 ใช่ไหมคะ พี่เอก็มาตรงซอยปุณณวิถีนะคะ ก็คือวัดธรรมมงคล ก็จะมีศูนย์ฝึกอาชีพค่ะ เขาจะแบ่งอย่างนี้นะคะ เป็น2หลักสูตร หลักสูตรวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แล้วก็มีหลักสูตรวันเสาร์วันอาทิตย์ วันเสาร์ก็เลือก1วัน วันอาทิตย์ก็1วันนะคะ เขาจะมีให้เราเลือกแบบนี้ ฉะนั้นถ้าวันนี้สมมุติว่าใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็อาจจะเลือกหลักสูตรที่เป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดใครก็ตามนะคะที่เป็น คนที่ ไม่ได้ทำงานอะไรแต่อยากมีอาชีพอยากจะมาเรียนแล้วเพื่อไปประกอบอาชีพเช่นหลักสูตรการนวดฝ่าเท้าการนวดตัวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเรียนที่เต็มหลักสูตรก็คือเรียนเต็มวันเลยนะคะก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่างเงี้ยค่ะเราเรียนแล้วเราจะได้ใบประกาศนียบัตรด้วยซึ่งเราสามารถนำใบประกาศนียบัตรนั้นน่ะค่ะไปตามร้านนวดนะคะเพื่อเราจะได้มีรายได้เพราะว่าเขาก็จะนับเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะนะคะที่นี่เนี่ยที่วัดธรรมมงคลนี้นะคะศูนย์ฝึกอาชีพเนี่ยก็จะมีอะไรบ้าง1นะคะก็มีพวกขนมหวานนะคะของหวานของคาวมีการทำพวก อุปกรณ์พวกที่ <tsk> บิวตีอะค่ะในหมวด beauty ทั้งหมดน้ำมันนวดสบู่ยาสระผม น้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าอันนี้เขาก็จะมีสอนแล้วก็การทำน้ำเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะน้ำเครื่องดื่มอันนี้ของพี่เออันนี้ก็คือน้ำ Mixed Berry นี่แก้วละ10บาทเท่านั้นอร่อยมากเลยนะคะอันนี้ก็1หลักสูตรในวิชาเรียนของเขาเหมือนกันนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มีก็คือพวกเครื่องดื่มมีแล้วใช่ไหมแล้วก็วิชาวิทยุโทรทัศน์นะคะก็คือซ่อมทีวีนั่นเองแล้วก็มีวิชา การทำดอกไม้ประดิษฐ์นะคะหรือวิชาดินปั้นนะคะวิชาการเย็บกระเป๋าญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีวิชาเพ้นเล็บนะคะวิชาตัดผมชายตัดผมหญิงนะคะช่างเสริมสวยนั่นเองของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็มีแล้วก็มีวิชาตัดเย็บเสื้อผ้า pattern นะคะเนี่ยค่ะมีหลากหลายมากเลยอยู่ที่เราอะค่ะว่าเราอยากเรียนหลักสูตรอะไรก็อยากให้ทุกคนน่ะค่ะลองมาดูนะคะที่กทมมีศูนย์ฝึกอาชีพเยอะมากเลยเราสามารถเอาสิ่งนี้มาเพิ่มเติมในการมาเรียนเพิ่มเติมเพื่อสร้างอาชีพให้กับเราได้ค่ะต้องขอขอบคุณกทมนะคะขอบคุณศูนย์ฝึกอาชีพวัดธรรมมงคลเดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์รายละเอียดต่างๆให้กับทุกคนใน description นะคะไปแล้วบาย